งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
กล้วยไม้ออกดอกช้า ฉันใด การศึกษาเป็นไปฉันนั้น แต่ออกดอกคราใดงามเด่น การศึกษาปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่งานเกษียณอายุราชการของนายจำนงชำนาญยง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการ โรงเรียนรังสีวิทยากร
ฉันรู้สึก โชคดีที่ได้เกิดมา
ตำบลยางอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี
สวมเครื่องแบบสม
วันพฤหัสบดีที่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ยศข้าราชกา ร และได้ทำภาระ
วันคืนที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ
หน้าที่สำคัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
ขอนำประวัติและผลงานของนายจำนงชำนาญยงพอสังเขปดังนี้นะคะ
แห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
นายจำนงชำนาญยงเกิดเมื่อวันที่หก เดือนมีนาคม
เหมือนคำสัตย์
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
สัญ ญาที่มอบเอาไว
ปีเถาะ
้
เป็นบุตรชายของคุณพ่อคำพา
ด้วยหลักการเลิศล้ำ
และคุณแม่บุญมาชำนาญยง
หลักธรรมคำใจ
เป็นบุตร
ภาคภูมิในเกียรติยศ
ลำดับที่สองจากพี่น้องทั้งหมดสิบ คน
ศักดิ์ศรี
ปัจจุบันสมรสกับ
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
นางกชพันธ์สอนชัย ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านซำหวาย มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน คือ
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น
นางสาวพิมพ์วิไลชำนาญยง
ดิน
กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
นี้ ทำความดีเพื่อชาติไท
โรงเรียนเดชอุดม อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
ย สูงที่สุด
และจะเข้าศึกษาต่อในระดับ
ของชีวิตคนหนึ่งคน
ปริญญาตรี คณะวิศวกรรมศาสตร์
ต้องพิสู จน์ว่าตนได้ทำอะไร
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในปีการศึกษาถัดไป
ด้วยสัจจะ
คติประจำใจ
ที่ ฉัน
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได
สักวันหนึ่งเจ้าจะรู้ว่าครูรัก
้จริง
สักวันหนึ่งจะประจักษ์เป็นสักขี สักวันหนึ่งเจ้าจะรู้ว่าครูดี สักวันหนึ่งจะได้ดีเพราะมีครู สำนักงานการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา ชื่อนายจำนงชำนาญยง ตำแหน่งหน้าที่หรือตำแหน่งงานในปัจจุบัน
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
รองผู้อำนวยการโรงเรียน และนายทะเบียน วิทยาฐานะ
สวมเครื่องแบบสม
ธรรมศึกษาชั้นเอก
ยาข้าราชการ
นักธรรมเอก ปริญญาธรรมสี่ประโยค
และได้ทำภา
ปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา
ระ หน้าที่สำคัญ
สถานที่ทำงาน
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
โรงเรียนรังสีวิทยากร วัดป่าจันทรังสี
แห่งไท ย
ตำบลยาง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดหน่วยงาน สำนักเขตการศึกษาพระปริยัติ แผนกสามัญศึกษาเขตเก้า ที่อยู่ปัจจุบัน เลขที่ หนึ่งหนึ่งหก หมู่ สิบสาม บ้านปลาขาวใหม่ ตำบลยาง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษาของนายจำนงชำนาญยง หนึ่ง ประกาศนียบัตรประถมศึกษาปีที่สี่ การศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านโคกุง ตำบลขามเปี้ย อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด สอง ประกาศนียบัตรนักธรรมเอกเทียบเท่าประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบ สำนักเรียนวัดร่องคำ ตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ สาม ประกาศนียบัตรปริญญาธรรมสามประโยค ปทสาม เทียบเท่า มัธยมศึกษาปีที่สาม กรมการศาสนา กระทรวงศึกษาธิการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบ สำนักเรียน วัดร่องคำ ตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ สี่ ประกาศนียบัตรระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ สถานศึกษา ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ห้า ปริญญาตรี พุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการสอนภาษาไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กรุงเทพมหานครส่วนกลาง หก ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชา การบริหารการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กรุงเทพมหานคร วุฒิทางธรรม หนึ่ง ธรรมศึกษาชั้นเอก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบ สำนักเรียน วัดร่องคำ ตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ สอง ธรรมศึกษาชั้นเอก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วัดป่าจันทรังสี ตำบลยาง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ประกาศนียบัตรปริญญาธรรมสี่ประโยค ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สำนักเรียนวัดร่องคำ ตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ประสบการณ์ทำงาน ปีที่เริ่มทำงาน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับแต่งตั้งเป็นครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลี ประจำสำนักเรียนวัดร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ รวมระยะเวลา เจ็ด ปีค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับแต่งตั้งเป็นครูสอนโรงเรียน กุศลสมาครวิทยาลัย โรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษากลุ่มที่ สิบสี่ รวมระยะเวลา สาม ปีค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับแต่งตั้งเป็นครูสอนโรงเรียนรังสีวิทยากร โรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษากลุ่มที่ เก้า ในตำแหน่งครูสอนระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงปัจจุบันได้รับแต่งตั้งจากผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ในตำแหน่งครูประจำ และได้รับแต่งตั้งเป็นนายทะเบียนจนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา ห้า ปีค่ะ และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ได้รับแต่งตั้งจากผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา จังหวัดอุบลราชธานี ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน รวมระยะเวลา ห้า ปีค่ะ พ ผลงานหรือการปฏิบัติงานที่ได้รับยกย่องว่าดีเด่นและเป็นที่ยอมรับและการเผยแพร่นับย้อนหลังสามปีนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นครูที่ปรึกษาและฝึกซ้อมกิจกรรมกล่าวสุนทรพจน์งานทักษะทางวิชาการกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาระดับประเทศชนะเลิศที่หนึ่งกิจกรรมแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์เชิงบรรยายธรรมได้รับเกียรติบัตรรางวัลเหรียญทองระดับม.ต้น เผยแพร่โดยจัดนิทรรศการแสดงผลงานในกิจกรรมทักษะทางวิชาการในที่ต่างๆค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นครูที่ปรึกษาและฝึกซ้อมกิจกรรมกล่าวสุนทรพจน์งานกิจกรรมวันแม่แห่งชาติณวัดสำราญนิเวศได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองกิจกรรมแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์เชิงบรรยายธรรม เผยแพร่โดยจัดนิทรรศการแสดงผลงานในกิจกรรมทักษะทางวิชาการในที่ต่างๆค่ะ และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นครูที่ปรึกษาและฝึกซ้อมกิจกรรมกล่าวสุนทรพจน์งานกิจกรรมแข่งขันทักษะณวัดสำราญนิเวศได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งกิจกรรมแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์เชิงบรรยายธรรมเผยแพร่โดยการจัดนิทรรศการแสดงผลงานในกิจกรรมทักษะทางวิชาการในที่ต่างๆค่ะ ผลงานของนายจำนงชำนาญยง ในการครองตน คุณธรรมจรรยาบรรณและจิตวิญญาณ นายจำนงชำนาญยงมีความรักและศรัทธาในอาชีพครูประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัยและจรรยาบรรณของข้าราชการครู ประพฤติตนอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตยึดถือหลักเศรษฐกิจปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตามระเบียบวินัยของทางราชการและขนบธรรมเนียมอันดีงามของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และสถานศึกษา ปฏิบัติตามหน้าที่และคำสั่งผู้บังคับบัญชาด้วยความเต็มใจเต็มความสามารถรักเพื่อนร่วมงานช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันทั้งงานในหน้าที่และงานส่วนตัวมีความเมตตากรุณาเสียสละอุทิศตนและเวลาให้แก่นักเรียนไม่ละทิ้งหน้าที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะมีการจัดการเรียนการสอนโดยสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมมีความมุ่งมั่นที่จะนำความรู้ที่ได้รับมาถ่ายทอดให้เพื่อนครูและให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียนค่ะ การครองคนคุณลักษณะที่ดีต่อผู้อื่นและสังคม นายจำนงชำนาญยงปฏิบัติหน้าที่ครูสอนให้การอบรมเลี้ยงดูนักเรียนบนพื้นฐานความรักความเมตตาส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมุ่งเน้นให้นักเรียนรู้จักรักษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีไทยโดยร่วมเป็นคณะกรรมการจัดกิจกรรมวันภาษาไทยและนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันภาษาไทยแบบชาวพุทธที่ทางโรงเรียนในชุมชนจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนเพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครองจัดประสบการณ์ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนทั้งสี่ด้านคือด้านการอ่านด้านการคิดวิเคราะห์ด้านการเขียนและด้านการพูดนำประสบการณ์ที่ได้มาพัฒนาอบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์มีความรู้คู่คุณธรรมอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะการครองงานคือการปฏิบัติงานนายจำนงชำนาญยงตระหนักถึงหน้าที่ความเป็นครูที่จะต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอต้องศึกษาค้นคว้าหาความรู้ให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงของสังคมในปัจจุบันโดยเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเช่นการจัดทำแผนการสอนการผลิตสื่อการเรียนการสอนการวิจัยในชั้นเรียนใช้นวัตกรรมที่หลากหลายให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริงให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมทางวิชาการและกิจกรรมเสริมทักษะการผลิตสื่อนวัตกรรมทางการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลายสอดคล้องกับแผนการจัดประสบการณ์ทำให้ผู้เรียนเกิดความรู้สนุกสนานกับการเรียนเรียนรู้ผ่านการเล่นวัดและประเมินผลตามสภาพจริงผู้เรียนได้เติมเต็มตามศักยภาพมีพัฒนาการที่เหมาะกับวัยมีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นและสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญ
ขอเจริญพรทุกท่าน อาตมภาพในนามตัวแทนของศิษยานุศิษย์ของอาจารย์จำนงชำนาญยงค์ วันนี้ก็เป็นวันเกษียณอายุราชการ วันที่ภาคเพียร และวันเกษียณที่ภาคภูมิ วันนี้อาตมาภาพก็จะเป็นตัวแทนของศิษยานุศิษย์ได้กล่าวถึงวันเกษียณอายุราชการของท่านอาจารย์จำนงในวันนี้เป็นวันที่ท่านต้องอำลาชุดสีกากีวางไม้พายเรือ ตลอดระยะเวลาที่ท่านได้สั่งสอนอบรมศิษยานุศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าได้ผลักดันพายเรือส่งถึงฟากฝั่งให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ วันนี้ก็เป็นวันที่ท่านได้ภาคภูมิ ได้เกษียณอายุราชการ อาตมาภาพก็เป็นหนึ่งในนั้น เป็นศิษยานุศิษย์ที่ท่านได้นำมาฝากเล่าเรียนที่วัดพิชยญาติการามวรวิหารแห่งนี้ ก็ด้วยที่ท่านได้เป็นครูบาอาจารย์ สอนท่านพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพะเยา ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามวรวิหาร รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่า พุทธชินวงศาราม ประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ตลอดถึงยังเป็นคณะทำงานสนองงานในหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ องค์อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามวรวิหารแห่งนี้ สุดท้ายนี้ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ขออำนวยอวยพรให้อาจารย์จำนงชำนาญยง จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่อาจารย์จำนงชำนาญยงทุกประการเทอญ
สุดท้ายขอฝากบทกลอนผู้ที่จะเกษียณอายุราชการในวันนี้ ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบ